ในยามราตรีที่หมู่บ้านถูกปกคลุมด้วยความเงียบงัน ตำนานกล่าวถึงผีป่วง วิญญาณเร่ร่อนของผู้ป่วยที่สิ้นใจด้วยโรคระบาด ตำนานผีป่วง ในยามราตรีที่หมู่บ้านถูกปกคลุมด้วยความเงียบงัน ตำนานกล่าวถึงผีป่วง วิญญาณเร่ร่อนของผู้ป่วยที่สิ้นใจด้วยโรคระบาด ร่างซูบซีด ดวงตาขุ่นหม่น และเสียงไอแผ่วดังสะท้อนกลางความมืด ผู้ใดได้ยินเสียงหัวเราะสลับกับเสียงครวญ ย่อมรู้ว่าเคราะห์ร้ายกำลังมา หากเข้าใกล้เงาดำนั้น โรคภัยจะติดตามไปถึงบ้าน แต่หากจุดไฟบูชาและกล่าวคำขอขมา เชื่อกันว่าผีป่วงจะไม่อาละวาด และปล่อยให้ผู้คนรอดพ้นจากเคราะห์ร้าย
พิเศษสำหรับผู้เข้าร่วมใหม่ เริ่มต้นการสมัครเพียง 100 ถึง 300 รับโบนัสเพิ่มทันที 50% เงื่อนไขสะสมแต้มเทิร์นให้ครบ 10 เท่า ยิ่งสมัครมากยิ่งได้มาก
สมัครได้ที่ @789steps.